จังหวัดนครราชสีมาจัดงาน MHeart สายโลหิตสายใจเลือดคนรุ่นใหม่ใส่ใจสังคมรณรงค์รับบริจาคโลหิตเพื่อสำรองใส่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมานายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดงาน MHeart สายโลหิตสายใจเลือดคนรุ่นใหม่ใส่ใจสังคมโดยเป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าสภากาชาดไทยโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์และผู้สนับสนุนได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นค่ะเพื่อรับบริจาคโลหิตและอวัยวะเป็นการซอยเหลือสังคมจัดหาโลหิตสำรองบรรเทาการจัดหาโลหิตในการซอยเหลือผู้ประสบเหตุส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆเพื่อผู้ป่วยฉุกเฉินและเพื่อหาเลือดสำรองไว้ใส่กับผู้ป่วยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังสิฮอดค่ะ
ด้านเทคนิคการแพทย์หญิงศิริลักษณ์เพียขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยก็ได้บอกว่าสำหรับการจัดหาโลหิตของภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยปัจจุบันค่ะยังจัดหาได้บ่เพียงพอต่อความต้องการในทุกกลุ่มเลือดบ่ว่าสิเป็นเลือดกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม O กลุ่ม โอ บี รวมทั้งหมู่โลหิตพิเศษ อาร์ เอช Negative นะคะเนื่องจากว่าอัตราการใส่โลหิตของโรงพยาบาลทั้งสามสิบเก้าแห่งในจังหวัดนครราชสีมาค่ะต้องใส่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูนิตหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถุงค่ะแต่ว่าสามารถจัดหาโลหิตได้เพียงเดือนละประมาณ สามพัน ยูนิตหรือว่า สามพัน ถุงเท่านั้นค่ะแล้วก็จ่ายโลหิตให้กับโรงพยาบาลได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการของการใส่โลหิตเท่านั้นค่ะปัจจุบันนะคะโลหิตของการจัดหาโลหิตของ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หานครราชสีมาสภากาชาดไทยประมาณร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าค่ะที่ได้จากการรับบริจาคค่ะ เอาผู้ใดที่มีจิตศรัทธาก็สามารถไปบริจาคได้ผู้ใดที่น้ำหนักเกินสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็สามารถบริจาคได้คือกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ